วิเคราะห์ความสำคัญของ Correction ในการลงทุนระยะยาว Correction หรือการปรับฐานคืออะไร Correction หรือการปรับฐานหมายถึงการที่ราคาสินทรัพย์เช่นหุ้นคริปโตเคอเรนซีหรือสินทรัพย์การลงทุนอื่นๆ ลดลงจากจุดสูงสุดล่าสุดอย่างน้อย 10%แต่ไม่ถึง 20%ภายในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งโดยมากมักเกิดขึ้นในระยะเวลาไม่นานเช่น ไม่กี่สัปดาห์หรือไม่กี่เดือนการปรับฐานเป็นเรื่องปกติ ในตลาดการไม่ได้หมายถึงการเข้าสู่ ตลาดขาลง bear market เสมอไป แต่เป็นเพียงการพักตัวของราคาหลังจากที่ขึ้นร้อนแรงหรือขึ้นติดต่อกันมานาน ความสำคัญของ Correction ต่อการลงทุนระยะยาว Correction มีความสำคัญมากสำหรับนักลงทุนระยะยาว โดยมีรายละเอียดสำคัญดังนี้ 1. เป็นโอกาสในการซื้อสินทรัพย์คุณภาพในราคาที่ดีเมื่อเกิด Correction ราคาสินทรัพย์จะลดลงมาระดับหนึ่งทำให้นักลงทุนที่ถือเงินสดอยู่หรือกำลังรอจังหวะเข้าสามารถทยอยซื้อหรือ DCA Dollar Cost Averaging ในราคาที่ต่ำกว่าช่วงที่ตลาดร้อนแรงเป็นโอกาสทองสำหรับนักลงทุนระยะยาวที่เชื่อมั่นในพื้นฐานของสินทรัพย์นั้นๆ เพราะจะได้ต้นทุนที่ต่ำลงและหากสินทรัพย์ฟื้นตัวก็มีโอกาสรับผลตอบแทนที่ดีในอนาคต 2 ช่วยให้ตลาดกลับสู่มูลค่าที่เหมาะสม Price Discovery ตลาดที่ร้อนแรงเกินไปอาจนำไปสู่ฟองสบู่เมื่อมีการปรับฐานราคาสินทรัพย์จะถูกปรับกลับมาใกล้เคียงกับมูลค่าที่แท้จริงมากขึ้น เป็นการชะลอความร้อนแรงและปรับสมดุลให้กับตลาดช่วยลดความเสี่ยงในระยะยาว 3. ทดสอบพื้นฐานและความแข็งแกร่งของสินทรัพย์ Correction จะเป็นบททดสอบว่าสินทรัพย์ หรือหุ้นตัวใดมีพื้นฐานที่ดีนั้นลงทุนรายใหญ่ ยังเชื่อมั่น และซื้อเก็บเมื่อราคาลงหรือไม่หากราคาฟื้นกลับเร็วแสดงว่ามีความเชื่อมั่นในพื้นฐานสูงสินทรัพย์แบบนี้มักจะเติบโตได้ดีในระยะยาวตรงข้าม หากปรับฐานแล้ว ราคาร่วงต่อเนื่อง หรือฟื้นตัวยากอาจสะท้อนว่าสินทรัพย์นั้นไม่ได้แข็งแกร่งพอหรืออาจเป็นแค่กระแสชั่วคราว 4 เปิดโอกาสให้นักลงทุนประเมิน และปรับปรุง กลยุทธ์การลงทุนการเผชิญกับ Correction เป็นโอกาสที่ดีในการประเมินกลยุทธ์การลงทุนของตนเองนักลงทุนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ความอดทน ต่อความผันผวน และการจัดการพอร์ตการลงทุนในสถานการณ์จริงการมีแผนรับมือที่ดี และรู้จักกระจายความเสี่ยงจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งของพอร์ตในระยะยาว 5. ช่วยลดโอกาสเกิดตลาดขาลงรุนแรง Bear Market แบบฉับพลันการเกิด Correction เป็นระยะระยะจะช่วยปลดปล่อยแรงขายออกจากตลาดอย่างเป็นธรรมชาติป้องกันไม่ให้เกิดการสะสมแรงขายจนกลายเป็นตลาดขาลงรุนแรงและต่อเนื่อง Bear Market ที่อาจสร้างความเสียหายหนักต่อนักลงทุนในวงกว้างการเผชิญกับ Correction จึงเป็นนกลไกสำคัญในการรักษาสุขภาพของตลาด ในระยะยาว 6 เสริมสร้างวินัย และทัศนคติที่ถูกต้องในระยะยาวนักลงทุนที่ผ่านช่วง Correction หลาย ๆ ครั้งจะเข้าใจธรรมชาติของตลาดมากขึ้นมีวินัยในการลงทุนไม่ตื่นตระหนกกับความผันผวนในระยะสั้นและพร้อมจะใช้โอกาสในยามที่ตลาดปรับฐานมาเพิ่มความแข็งแกร่ง ให้กับพอร์ตของตัวเองสรุปความสำคัญของ Correction ในการลงทุนระยะยาว Correction เป็นกลไกปกติที่มีประโยชน์ในตลาดการเงิน เป็นโอกาส ให้ซื้อสินทรัพย์ ในราคาดีช่วยปรับสมดุลตลาดทดสอบความแข็งแกร่งของสินทรัพย์ เปิดโอกาสในการเรียนรู้และปรับกลยุทธ์ ช่วยลดความรุนแรงของตลาดขาลง และยังเสริมสร้างวินัยการลงทุนในระยะยาวนักลงทุนที่มอง Correction อย่างเข้าใจ และเตรียมพร้อมจะสามารถเปลี่ยนวิกฤต ให้เป็นโอกาสสร้างผลตอบแทนที่มั่นคงและเติบโตในระยะยาวได้อย่างยั่งยืน การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง หากคุณอยากใช้จังหวะ Correction ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เปิดบัญชีเทรดหุ้นทองคำและคริปโตกับโบรกเกอร์ชั้นนำรับรีเบตคืนสูงสุดทุกการเทรด เปิดบัญชีเทรดทองคำคริปโตพร้อมรับรีเบตสูงสุด Exness เทรดคริปโตทองคำสมัครเลยลิงก์หน้าโปรไฟล์ Binance TH ซื้อขายคริปโตสมัครที่นี่ Bitkub เทรดคริปโตไทยสมัครที่นี่ รีเบต Exness สูงสุดทุกการเทรด Standard Cent สูงสุด 0 ดอลลาร์ 72 ล็อต Pro Zero Raw Spread สูงสุด 0 ดอลลาร์ 5625 ล็อต เข้ากลุ่มไลน์ตามผมลงทุนคริปโต รับสัญญาณเทรดก่อนใคร เข้ากลุ่มที่นี่พีชคริปโตติดตามเราเพื่ออัปเดตข่าวสารการลงทุน Facebook ตามผมลงทุนคริปโต YouTube ตามผมลงทุนคริปโต TikTok พีชทั้งฟุงลงเติน